สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศิสุดาคณะศิวงศ์นะคะกับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะและกับการพบกันของเราในครั้งนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วนะคะขอเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตอบคำถามคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ย เดี๋ยวคุณครูขอเกริ่นก่อนนะคะเมื่อ คลิปที่แล้วนะคะคุณครูให้ดูให้นักเรียนดูเรื่องเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะว่ารัฐธรรมนูญของเราเนี่ยดำเนินมาได้กี่ฉบับแล้วนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญก็คือกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศนั่นเองนะคะซึ่งรัฐธรรมนูญทุกฉบับเนี่ยได้ให้ความสำคัญต่อแนวทางในการปฏิบัติแล้วก็การดำเนินงานต่างๆเกี่ยวกับการเมืองการปกครองค่ะเพื่อให้มีแบบแผนชัดเจนแล้วก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะคะซึ่งปัจจุบันประเทศไทยของเราได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นฉบับที่ ยี่สิบ แล้วนะคะแล้วก็ได้มีบทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับปวงชนชาวไทยเยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่เราจะมีรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะฉบับที่ ยี่สิบ เนี่ย เราเคยผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวนักเรียนดูภาพข่าวนี้กันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมครับหากพูดถึงการรัฐประหารความหมายตามพจนานุกรมนั้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองรัฐหรือว่ารัฐบาลโดยเฉียบพลันซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใช้กำลังความรุนแรงและผิดกฎหมายครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งระบอบการปกครองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูกันสำหรับผู้ก่อการรัฐประหารในประเทศไทยที่สำเร็จล้วนมาจากทหารบกทั้งสิ้นครับมีบ้างบางครั้งบางคราวครับที่เหล่าทหารเรือนั้นพยายามที่จะก่อการรัฐประหารแต่เมื่อไม่สำเร็จก็กลายเป็นกบฏนะครับอย่างเช่นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่เกิดกบฏวังหลวงและในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ที่เกิดกบฏแมนฮัตตันครับ ด้านองค์กร The Center for Systematic Peace หรือว่า ซี เอส พี ทำการรวบรวมข้อมูลการทำรัฐประหารในประเทศต่างๆตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือในรอบ หกสิบสี่ ปีที่ผ่านมาครับ โดยมีการกำหนดนิยามการทำรัฐประหารว่าหมายถึงการใช้กำลังเข้ายึดอำนาจบริหารสูงสุดโดยกลุ่มการเมืองภายในประเทศซึ่งก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของขั้วอำนาจนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยส่งผลให้ไทยนั้นครองแชมป์อันดับที่สี่ของโลกของประเทศที่มีการรัฐประหารมากที่สุดรวมทั้งสิ้น สิบแปด ครั้งนะครับ และถ้าหากว่าเรามาไล่เรียงประเทศที่มีการทำรัฐประหารมากที่สุดครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้เรามาดูเพิ่มเติมกันนะครับเริ่มจากประเทศที่มีการทำรัฐประหารมากที่สุดอันดับที่หนึ่งครับแชมป์อันนี้ตกเป็นของประเทศซูดานทำรัฐประหารมากถึง สามสิบเอ็ด ครั้ง ตามมาด้วยอันดับที่สองอย่างอิรักมีการทำรัฐประหาร ยี่สิบสี่ ครั้งครับ และอันดับที่สามคือโบลิเวียมีการทำรัฐประหาร สิบเก้า ครั้ง อันดับที่สี่คือประเทศไทยครับ ซึ่งล่าสุดนี้ทำให้ประเทศไทยมีการทำรัฐประหารรวมทั้งสิ้น สิบแปด ครั้ง ขณะที่อันดับที่ห้ามีหลายประเทศนะครับอย่างเช่นประเทศกินีบิสเซาซีเรียโตโกมีการทำรัฐประหารทั้งสิ้น สิบเจ็ด ครั้ง อันดับที่หกของประเทศที่เกิดการรัฐประหารบ่อยที่สุดนั้นประกอบไปด้วยประเทศบุรุนดีและชาตินะครับมีการรัฐประหารทั้งสิ้นสิบหกครั้ง และถัดมาอันดับที่เจ็ดของประเทศที่เกิดการรัฐประหารบ่อยที่สุดบนโลกใบนี้ก็ประกอบไปด้วยกานา กินี และอาร์เจนตินาครับรวมทั้งสิ้นสิบห้าครั้งอย่างที่เห็นณขณะนี้นะครับนี่คือตัวเลขสถิติที่มีการรวบรวมกันเอาไว้บนโลกใบนี้ของการก่อการรัฐประหารนะครับคุณผู้ชมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันต่อไปว่าสำหรับประวัติศาสตร์ในประเทศไทยที่มีการก่อการรัฐประหารครับคุณผู้ชม ในประเทศไทยนั้นมีการก่อการรัฐประหารหลายครั้งนะครับโดยครั้งที่สามารถยึดอำนาจรัฐบาลได้สำเร็จเบ็ดเสร็จนั้น จะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปดูพร้อมๆกันนะครับ เราจะเริ่มติดตามกันตั้งแต่รัฐประหารครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยบุคคลคนนี้ครับ พระยามโนปกรณ์นิติธาดา โดยพระยามโนปกรณ์นิติธาดานี้ได้มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดสภาผู้แทนราษฎรและงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราครับ นี่คือครั้งแรกนะครับในครั้งถัดมาปีเดียวกันครับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน การรัฐประหารในครั้งนี้นำโดยพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนายึดอำนาจรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดาครับ ถัดมาจากนั้นครับในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ วันที่ แปด พฤศจิกายนเกิดการรัฐประหารนำโดยพลโทผินชุนหวันได้ยึดอำนาจรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์ และการรัฐประหารยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ครั้งต่อมาเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยคณะนายทหารกลุ่มที่ทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้มีการจี้บังคับให้นายควงอภัยวงศ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและมอบตำแหน่งต่อให้กับจอมพลป.พิบูลสงคราม เวลาผ่านไปอีกสามปีครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เกิดการรัฐประหารนำโดยจอมพลป.พิบูลสงครามยึดอำนาจรัฐบาลตนเองนะครับ ครั้งต่อมาการรัฐประหารนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อย ครั้งนี้นำโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์หรือจอมพลผ้าขาวม้าแดงยึดอำนาจรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามครับ เหตุการณ์รัฐประหารยังคงเกิดขึ้นในประเทศไทยอยู่เรื่อยๆนะครับถัดมาอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ทำการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรตามที่ตกลงกันเอาไว้ เวลาผ่านพ้นไปครับสิบกว่าปีเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นำโดยจอมพลถนอมกิติขจรยึดอำนาจรัฐบาลตนเอง ในครั้งต่อมาครับเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกครั้งวันที่ หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ยึดอำนาจรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท ถัดมาอีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็เกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมโดยครั้งนี้ครับพลเรือเอกสงัดชลออยู่คนเดิมแต่ว่ายึดอำนาจรัฐบาลนายธานินทร์ไกรวิเชียร ในครั้งต่อมาเกิดการรัฐประหารขึ้นอีกในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ได้ยึดอำนาจรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันครับ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ สิบเก้า กันยายน เกิดการรัฐประหารนำโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการพันตำรวจโททักษิณชินวัตร และล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดการรัฐประหารโดยบุคคลคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกรวมทั้งเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.โดยมีการประกาศทำรัฐประหารเพื่อให้คณะรัฐบาลรักษาการนั้นรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีรักษาการสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ครับ และอำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีนั้นก็ตกเป็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนนี้ครับ
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเส้นทางนะคะของการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญของประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะซึ่งก็มีการเกิดรัฐประหารหลายครั้งหลายหนนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมาจนถึงเป็นฉบับที่ ยี่สิบ นี้นั่นเองนะคะทีนี้วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาพูดกับนักเรียนนะคะถึงเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ อ่าการไปเลือกตั้งนะคะก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนนะคะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะอ่าถ้ามีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในในวันเลือกตั้งนะคะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำการเลือกตั้งนะคะซึ่งก็มีทั้งระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับประเทศด้วยนั่นเองนะคะซึ่งคนที่ทำหน้าที่ในการจัดกิจกรรมในการเลือกตั้งก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเรียกย่อๆว่ากกตนั่นเองนะคะก็มีการจัดการเลือกตั้งอย่างยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสนั่นเองทีนี้ลักษณะของการเลือกตั้งมีลักษณะแบบไหนนะคะอ่าอันดับแรกเลยก็คือการเลือกตั้ง อ่าให้สิทธิและก็เสรีภาพแก่ประชาชนอย่างเต็มที่นะคะตามกำหนดเวลาที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะอันที่สองนะคะการเลือกตั้งเนี่ยต้องออกเสียงโดยทางตรงแล้วก็เป็นความลับนั่นเองนะคะอันที่สามค่ะมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ชักชวนให้ไปเลือกตั้ง นั่นเองนะคะซึ่งถ้าผู้ใดไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์บางประการนั่นเองนะคะอันที่สี่ค่ะก็เป็นการเลือกตั้งที่มีความยุติธรรมต่อบุคคลทุกฐานะทุกคนต่างมีสิทธิเท่าเทียมกันในการออกเสียงไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองนะคะซึ่ง การเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการไปด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสนะคะแล้วก็ยุติแล้วก็เที่ยงธรรมนะคะอ่าถ้าสมมติว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมองเห็นว่าการเลือกตั้งไม่โปร่งใสมีการดำเนินการทุจริตก็จะมีอำนาจสั่งการนะคะให้นับคะแนนใหม่ นั่นเองนะ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าประชาชนของเราเนี่ยมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยแล้วก็คือการร่วมกำหนดนโยบายวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมระดับท้องถิ่นและก็ชาตินั่นเองนะคะ อันดับสองคือส่งเสริมให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทางการเมืองการวางแผนเศรษฐกิจสังคมบริการสาธารณะค่ะ แล้วก็สามค่ะส่งเสริมให้ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐค่ะ สี่ส่งเสริมให้มีความเข้มแข็งทางการเมืองจัดตั้งกองทุนเครือข่ายต่างๆนะคะ ให้อ่าให้เยาวชนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่อยู่ในประเทศเนี่ยสนใจการเมืองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้การศึกษาแก่ประชาชนส่งเสริม ให้ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างสุจริตแล้วก็เที่ยงธรรมนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการเลือกตั้งเนี่ยคนที่สำคัญที่เราต้องเลือกก็คือตัวแทนของเราใช่ไหม ตัวแทนของเราเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั่นเองค่ะ ซึ่งในประเทศไทยของเรานะคะ ก็มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสิ้นทั้งสิ้นห้าร้อยคน ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกเลยก็คือสามร้อยห้าสิบคนเนี่ยจะมาจากทั่วประเทศนะคะ และแต่ละเขตก็จะมีสสหนึ่งคน คนที่ได้คะแนนสูงสุดก็จะได้เป็นสสนั่นเองค่ะ แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะ มาจากบัญชีรายชื่อค่ะ โดยพรรคการเมืองเนี่ยเป็นคนเสนอรายชื่อ แล้วก็ส่งรายชื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนเปิดรับสมัครนะคะ แล้วก็รายชื่อเนี่ยต้องไม่ซ้ำกันแบบแบ่งเขตนะคะ การลงทะเบียนการลงคะแนนเลือกตั้งใช้บัตรใบเดียวกับการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตค่ะ แล้วก็คำนวณจำนวนสสรับจากการจัดสรรคะแนนที่ประชาชนเลือกสสทั่วประเทศเองค่ะ คุณสมบัติของสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนั่นเองนะคะ อันสองค่ะอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี สาม คือเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเดียวติดต่อกันไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันค่ะ แล้วก็สี่ค่ะสสแบบแบ่งเขตมีชื่อในทะเบียนบ้านในจังหวัดได้ไม่น้อยกว่า ห้า ปีนั่นเองนะ อ่ะทีนี้หน้าที่ของสสทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก็คือทำหน้าที่ในการออกกฎหมายค่ะ อันที่สองคือเลือกตั้งนายกค่ะ แล้วก็อันที่สามคือควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็สี่จัดสรรงบประมาณแผ่นดิน แล้วก็ห้าดูแลความเป็นอยู่แล้วก็ความเรียบร้อยของประชาชนนั่นเองค่ะอ่ะทีนี้เราเรายังมาย้อนอยู่ที่กกตกัน กกตคืออะไรก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะกกตมีหน้าที่อะไรหนึ่งคือการจัดการเลือกตั้งออกเสียงประชามติสองดูแลการเลือกตั้งให้สุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็สามระงับยับยั้งแก้ไขยกเลิกการเลือกตั้งเมื่อพบการทุจริตค่ะ แล้วก็ระงับสิทธิผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ทุจริต แล้วก็ดูแลพรรคการเมืองให้ทำที่ตามกฎหมาย แล้วก็ส่งเสริมให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็การเลือกตั้งนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการเลือกตั้งนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือต้องตรวจสอบรายชื่อหน้าหน่วยงานหรือจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะคะ อันที่สองคือแสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์ลงคะแนน อันที่สามรับแจ้ง รับบัตรเลือกตั้งพร้อมลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายมือชื่อที่ต้นขั้วนะคะ อันที่สี่ค่ะ เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทลงไปทางช่องเครื่องหมาย เพียงเครื่องหมายเดียว แล้วก็อันที่ห้าพับบัตรแล้วก็หย่อนใส่หีบบัตรด้วยตนเองนะคะ ทีนี้หลักฐานที่เราต้องนำไปเมื่อเราจะไปเลือกตั้งมีอะไรบ้างหนึ่งบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หรือหลักฐานอื่นที่ทางหน่วยงานออกให้โดยมีเลขถ่ายแล้วก็มีเลขบัตรประชาชนเช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐบัตรประจำตัวผู้รับบำเหน็จบำนาญใบขับขี่หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐค่ะ การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐตามรัฐธรรมนูญนะคะเป็นการใช้อำนาจตุลาการในการพิพากษาคดีนะคะ ซึ่ง ได้ทำหน้าที่องค์กรอิสระในการตรวจสอบความถูกต้องนะคะก็จะแบ่งเป็นห้าส่วนด้วยกันนะคะในการตรวจสอบอันดับแรกเลยก็คือการตรวจสอบทรัพย์สินการตรวจสอบการกระทำที่ขัดกันแห่งผลประโยชน์แล้วก็การถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แล้วก็การดำเนินคดีอาญาแก่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั่นเองนะคะอ้าวเริ่มแรกเลยตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบยังไงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ษฎรนะคะสมาชิกวุฒิสภาผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นเช่นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีประธานสภามีหน้าที่ในการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินของตนเองคู่สมรสแล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต่อคณะกรรมการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชทุกครั้งที่เข้ารับตำแหน่งหรือพ้นตำแหน่งนั่นเองค่ะอันที่สองค่ะ ตรวจสอบการกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะต้องไม่กระทำการที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยไม่กระทำการดังต่อไปนี้เช่น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ใช้สถานะหรือตำแหน่งทางการเมืองเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงหรือเพื่อผลประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือพรรคการเมืองไม่ว่าโดยทางตรงทางอ้อมนะคะเช่นการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินหน้าที่ในงานประจำของข้าราชการคือไม่เข้าไปแทรกแซงข้าราชการนะนักเรียนนะคะนักเรียน อันที่สามการดำเนินคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มีพฤติกรรมร่ำรวยปกติส่อไปในทางทุจริตต่อหน้าที่ ส่อว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการส่อว่ากระทำความผิดต่อ ตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมส่อว่าจงใจใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยมีอำนาจในการไต่สวนแล้วก็เสนอเรื่องต่ออัยการสูงสุดค่ะเพื่อฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีทางอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาแล้วแต่กรณีนะคะอ่ะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็มีอำนาจพิจารณาคดีบุคคลที่เป็นตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในการกระทำความผิด ทางอาญานั่นเองนะคะแล้วก็ ผู้ให้ผู้ขอให้หรือว่าผู้ได้รับ ผู้รับทรัพย์สินนะคะหรือประโยชน์ให้ผู้อื่นดำรงทำ ตำแหน่งทางการเมืองดังกล่าวเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะอ่ะเอาไว้เท่านี้นะคะสำหรับในเรื่องของรัฐธรรมนูญกับการเลือกตั้งนะคะทีนี้คุณครูจะถามคำถามกับนักเรียนค่ะ เพราะเหตุใดเราจึงต้องเห็นความสำคัญกับการเลือกตั้งค่ะเพราะเหตุใดเราจึงต้องเห็นความสำคัญกับการเลือกตั้งนะคะขอเรียนตอบคำถามท้ายคลิปของคุณครูแล้วก็สามารถสอบถามข้อแลกเปลี่ยนกันได้ทางเฟซกลุ่มหรือไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความสุขกับการเรียนค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย